เรียนท่านประธานสภากระผมกิติลานเลิศอุฤทธิ์ภักดีผู้แทนราษฎรจังหวัดนครสวรรค์เขตเลือกตั้งที่หนึ่งคนปากน้ำโพพรรคก้าวไกล วันนี้ผมขออภิปรายเพื่อสนับสนุนพระราชบัญญัติการขนส่งทางบกฉบับที่พศ โดย เพื่อนร่วมงานของผมสสสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิครับ ท่านประธานครับจากพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ให้มีการถ่ายโอนครับหากพูดถึงการถ่ายโอนอำนาจเรื่องขนส่งมวลชนสาธารณะเป็นเรื่องที่เรา ต้องหยิบยกมาพูดถึงกันครับเพราะว่า อย่างเช่น การ มีขนส่งมวลชนสาธารณะหากเทียบกรุงเทพมหานครกับต่างจังหวัดอย่างอย่างบ้านผมนะครับกรุงเทพมหานครมีรถไฟฟ้าหลายสายนะครับมีรถเมล์หลายสายเพื่อให้บริการประชาชนแต่จังหวัดต่างจังหวัดอย่างนครสวรรค์บ้านผมมีเพียงรถสองแถวเพียงไม่กี่สายแล้วก็ไม่ครอบคลุมครับทำให้ประชาชนต้อง เอ่อ ใช้ รถยนต์ส่วนตัวนะรถมอเตอร์ไซค์นะครับซึ่ง ทำให้เกิดอุบัติเหตุและอันตรายนะครับผมขอสรุปอย่างกระชับครับในการแก้ไขพรบการขนส่งทางบกฉบับนี้ครับเรามุ่งเน้นถึงการการกระจายอำนาจนะครับพูดถึงสองประเด็นครับ ประเด็นแรกครับก็คือเรื่องการ ขอแก้ไขนะครับให้คณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกประจำจังหวัดนะครับจากเดิมพรบปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับขอสไลด์ถัดไปครับ มีคณะกรรมการแปดท่านนะครับประกอบไปด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดอัยการจังหวัดผู้กำกับตำรวจภูธร และกรรมการอีกห้าท่านที่แต่งตั้งโดยคณะ รัฐมนตรีนะครับ มีนายกเทศบาล รวมอยู่ด้วยหนึ่งท่านนะครับแล้วก็พรบฉบับนี้ครับให้มีการกระจายอำนาจเพิ่มสัดส่วนของท้องถิ่นเพิ่มขึ้นนะครับก็คือให้เพิ่ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ผู้อำนวยการแขวงการทางผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทนะครับผู้แทนเทศบาลจำนวนสามท่านนะผู้แทนองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวนห้าท่านและให้เพิ่มสัดส่วน ภาคประชาชนก็คือประธานหอการค้านะครับรวมเป็นสิบสามท่านนะครับเพื่อทำงานยังมีส่วนร่วมนะครับกับภาคประชาชนนะครับสองก็คือการเพิ่มอำนาจครับจากเดิม ให้มีการกำหนดเส้นทางจำนวนผู้ประกอบการจำนวนขนส่ง ประจำทางนะครับให้เพิ่มการกำหนดสถานที่ด้วยครับและจัดให้มี หรือจัดตั้งสถานีขนส่งนะครับแล้วก็เพิ่มการตรวจสอบ การปฏิบัติตามระเบียบขนส่ง นะครับแล้วก็ ปฏิบัติตามบัญญัติ อื่นนะครับตามพระราชบัญญัตินี้นะครับผมขอยกตัวอย่างจังหวัดนครสวรรค์บ้านผมนะครับขอสไลด์ถัดไปครับ อีกสไลด์หนึ่งครับ จากภาพครับเป็นภาพ รถติดนะครับในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนเป็นภาพที่คุ้นชินตาของคนนครสวรรค์และผมเชื่อว่าหลายพื้นที่หากเป็นพื้นที่เมืองนะครับเนื่องจากจังหวัดนครสวรรค์ไม่มีขนส่งมวลชนสาธารณะที่ดีนะครับแล้วก็ผู้ใช้รถใช้ถนนก็นิยม ก็จำเป็นอยู่เองครับที่ต้องนำรถนะไปส่งบุตรหลานนะครับจึงทำให้เกิดการจราจรที่ติดขัดนะครับขอสไลด์ถัดไปครับ และในเมื่อไม่มีขนส่งมวลชนสาธารณะนะครับผมในฐานะผู้ปกครองที่ไปส่งลูกหลานด้วยตัวเองนะครับก็ทำแคมเปญที่เรียกว่า ทางเดียวกันไปด้วยกันนะครับก็อันนี้เป็นสิ่งที่พอจะทำได้ในในช่วงที่รับส่งบุตรหลานขอสไลด์ถัดไปครับ ผมขอยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพนะครับ อันนี้เป็นภาพจาก Google Maps นะครับหากเราจะกลับจังหวัดนครสวรรค์นะครับเดินทางด้วยรถรถไฟนะครับสถานีรถไฟอยู่ห่างจากอำเภอประมาณแปดกิโลนะครับแล้วก็มี เพียงรถสองแถวนะครับไม่กี่คันและและประเด็นก็คือ มีบริการไม่ต่อเนื่องนะครับจึงทำให้ ผู้คนจึงไม่ได้รับความนิยมนะครับจากภาพก็คือ จะมีรถนะครับสองแถวนะครับ อัตราค่าโดยสารเดี๋ยวตอนนี้ก็นักเรียนแปดบาทนะครับและถ้าเป็นประชาชนทั่วไปก็สิบสองบาทในการเดินทาง ผมขอสไลด์ถัดไปครับ โอเคอีกเรื่องหนึ่งครับก็คือปัญหาในเรื่องนอกจาก ขนส่งมวลชนสาธารณะที่ไม่ดีพอนะครับทำให้คนใช้รถใช้ถนนต้อง ใช้จักรยานยนต์มากขึ้นใช้รถยนต์มากขึ้นสถิติผู้เสียชีวิต สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ปีนี้ถึงเดือนนี้นะครับมีสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดรายนะครับ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเสียชีวิตจาก การใช้ รถจักรยานยนต์นะครับขอสไลด์ถัดไปครับ ผมขอสื่อสารเพิ่มเติมถึงนโยบายของท้องถิ่นนะครับสักเล็กน้อยก็คือเรื่องรถเมล์ไฟฟ้าสี่เส้นทางห้าบาทตลอดสายของคณะก้าวหน้าในการเลือกตั้งเทศบาลนครนครสวรรค์ในปี มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาแน่นอนครับมันยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าไม่ได้ชนะเลือกตั้งผมขอสไลด์ถัดไปนิดนึงครับ จะเป็นการออกแบบเส้นทางนะครับผมพูดอย่างกระชับมีรถเมล์ไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ แปดจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับสายสีแดง สิบหก กิโลเมตรสไลด์ถัดไปครับอีกเส้นทางก็สายสีส้มและสายสีน้ำเงินนะครับผมขออีกสไลด์ถัดไปครับโอเคก็มีการพูดถึงงบประมาณนะครับแน่นอนครับหากเราจะทำโครงการนี้ให้สำเร็จมีขนส่งมวลชนสาธารณะที่ดีให้คนนครสวรรค์มีรถเมล์ไฟฟ้าที่ดีจำเป็นอยู่เองครับที่ผู้นำท้องถิ่นนะฮะจะต้องร่วมกันขับเคลื่อนและก็สำคัญก็คือการแก้ไข กฎหมายพระราชบัญญัติการขนส่งทางบกฉบับนี้ ให้สำเร็จครับก็ท้ายนี้ครับผมขอสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติ การขนส่งทางบกฉบับที่พศ โดยสสสุรเชษฐ์ประวิณวงศ์วุฒิและคณะในครั้งนี้ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ